สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเลขปฏิทินเนาะ เลขปฏิทินของบ้านแอดเองนะคะ น่าจะเป็นปฏิทินจีนเนาะ ก็มาดูเลขปฏิทินกันนะคะ เลขปฏิทินถ้าว่าไอ้นี่ก็ถือว่าแม่นอยู่นะคะ เพราะว่างวดก่อนเขาก็ให้มาสี่ตัวเนาะ ให้มาสี่ตัวแต่ว่ามาตั้งสามตัวนะคะ เขาให้ห้าแปดหกสองนะคะ งวดก่อนให้ห้าแปดหกสอง มันออกแปดหนึ่งสองสี่หกนะคะ มาแปดแล้วก็มาสองแล้วก็มาหกนะคะ เอามาดูกันนะคะ งวดนี้เนาะ ก็ดูกันเลยนะคะ แอดเห็นเป็นเลขเก้านะคะ เก้าสามเจ็ดสองนะคะ แอดก็แปลตรงๆง่ายๆเลยนะคะ จะว่าเลขสองเหรอ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรคะ แอดแปลตรงๆตัวเลยนะคะ ก็คือเก้าสามเจ็ดสองเนาะ ไม่แปลยุ่งยากละค่ะ เอาแค่นี้ละค่ะ แต่ถ้าใครเห็นยังไงก็ลองไปพิจารณาดูนะคะ แอดเห็นเก้าสามเจ็ดสองนะคะ แปลหลายตัว มันจะเยอะเนาะ โอ้ สามสอง สามสองจะถึงคิวมาแล้วบอกค่ะ ทำไมไปที่ไหนก็มีแต่สามสองแค่เนาะ งวดก่อนนี่ก็สามสองนะคะ สามสองก็ดังดัง งวดนี้ตัวไหนดังเนาะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เลขปฏิทิน เก้าสามเจ็ดสอง นะคะ เดี๋ยวแอดจะเทียบสถิติให้ดูนะคะ ก็ตั้งแต่เริ่มลงมาเนาะ เก้าสามเจ็ดสอง จะเห็นไหมเนาะ นั่นงานเข้าแหละเอามาดูกันนะคะ นี่นะคะ เป็นเลขที่แอดทำสถิติให้ดูนะคะ ทำสถิติให้ดูทุกคนของปฏิทินนะคะ แอดก็ลงให้ตั้งแต่งวดวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะคะ มันก็มาเขาให้เจ็ดสามหกห้านะคะ ก็หวยก็มาห้าสาม เข้าบนนะคะ ส่วนมากเข้าบนเลยค่ะ บนเลยค่ะ งวดวันที่สิบหกนะคะ สิบหกเดือนเจ็ดเนาะ ให้สองห้าสี่แปดนะคะ หวยออกเจ็ดแปดสองเข้าบนอีกแล้วนะคะ งวดวันที่หนึ่งนะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนเนาะหนึ่งเดือนเก้าให้เจ็ดเก้าแปดศูนย์นะคะเจ็ดเก้าแปดศูนย์หวยออกสี่เจ็ดแปดเข้าบนนะคะแต่ว่ามันก็มีเก้านะคะเก้าเข้าล่างเนาะ เออไม่ติดติ๊กเก้าก็เข้ามาล่างนะคะถ้าสมมุติว่าเราเอาเป็นแนวทางว่าหวยจะมีเลขไหนบ้างก็ถือว่าของเขาเข้าสามตัวเลยนะคะนี่ ถ้าสมมุติเนาะ เจ็ดเก้าแปดนี่ก็เจ็ดเก้าเอ้ยเจ็ดแปดแล้วก็มาเก้าเข้ามาสามตัวเลยค่ะทุกคนของเขามาสามตัวเลยนะคะ เอามาดูงวดนี้นะคะให้ห้าแปดหกสองถึงมันจะอยู่สลับตำแหน่งนะคะเกือบมาสามตัวนะคะเกือบมาสามตัวอีกถ้าถ้าตำแหน่งถ้าหกมาตรงนี้ปุ๊บนี่หนึ่งไปล่างเนาะ โว้แปดหกสองนี่โอกาสแตกสูงเนาะนี่เขาก็มา เขาให้ห้าแปดหกสองนะคะหวยมาแปดสองสี่หก เข้าทั้งแปดเข้าทั้งสองแล้วก็เข้าทั้งหกนะคะถ้าสมมุติว่าเอา มันอันนี้มันจับคู่ไม่ได้เนาะอันนี้จับคู่ไม่ได้นะคะ เห็นไหมส่วนมากเลขจะอยู่ที่บนนะคะมีงวดนี้เก้าเก้าอ่ะมีเก้าด้วย กยุบ มีเก้าด้วยเนาะเก้ามันลงล่างด้วยนะคะ เออสี่ตัวของเขาเข้าสามตัวนะคะ ไม่ใช่สามตัวตรงนะทุกคนหมายถึงว่านี่มันมันแยกกันเนาะ อ้าวแสดงว่างวดนี้เขาให้เก้าสามเจ็ดสองนะคะงวดนี้ให้เก้าสามเจ็ดสอง ถ้ามันจับคู่ไม่ได้นะคะ ถ้ามันไม่ประกบคู่แสดงว่ามีเก้ามีสามมีเจ็ดมีสองมา สองถึงสามตัวเลยค่ะ ทุกคน อาจจะมาสองในสี่หรือสามในสี่ หรืออาจจะหนึ่งในสี่นี้ ถ้าจับคู่เนาะแอดก็แยกออกมานะคะแยกตัดออกมาจากเก้าสามเจ็ดสองนะคะ ก็จะเป็น เก้าสามเก้าเจ็ดเก้าสองอันนี้ตัวเจาะเรามีเนาะ สามเจ็ดสามสองเจ็ดสองตัวตัวเจาะเรามีหมดเลยนะคะ ใช่ไหม ไม่มีแค่สามสองแต่ว่าเด่นเราก็หนึ่งสองสามนะคะ เออสามเจ็ดสองหมดทุกคน มาสามเจ็ดสองอยู่ไหนเก้าเจ็ดสามสี่ เออ คือสมาตรงกับเลขแอดละบัดนี้ เก้าเจ็ดสามอยู่แล้วเนาะมันสิออก แสดงว่าเลขวิ่งแอดไม่เป็นหมันแล้วให้มีชนเก้านะคะมีชนเก้าเราก็ต้อง พิจารณากันดูแล้วนะคะถ้าถ้าเขาไม่จับคู่กันเองแอดว่าน่าจะมีในสี่ตัวนี้มาแน่ค่ะ ก็ถือว่า โอ้ให้สี่ตัวใช่ไหม ให้สี่ตัวหวยมาตั้งสามตัว โอ้เก่งอยู่ด้วยค่ะแม่นอยู่ด้วยค่ะแอดว่านะคะ ถ้าให้เลขสี่ตัวแล้วมาสามตัวขนาดตารางแอดนะคะตารางแอดให้ตั้งหกเจ็ดตัวบางบางงวดยังเข้าแค่สองตัวเองค่ะสองตัวบนสองตัวล่างเนาะ โอ้อันนี้เขาให้สี่ตัวมาตั้งสามสี่ตัว มาตั้งสามตัวเลยงวดนี้ค่ะมาตั้งแปดมาสองมาหกเลยนะคะงวดนี้ก็มาเจ็ดมาแปดมาเก้า ถ้าสมมุติว่าเอาแค่ตัวแยกเนาะไม่เอาตัวจับคู่นะคะ แต่พวกนี้นี่พวกนี้ก็มาตัวจับคู่เลยค่ะนี่ มาตัวที่เราเอาไปตัดเนาะสามงวดเลยค่ะขึ้นบนนี่ดูดูเลขเขา ไม่ทิ้งบนเลยนะคะนี่ แสดงว่าพวกนี้โอกาสมาบนสูงนะคะเก้าสามเจ็ดสองเนี่ยค่ะ ดูเลขเขาให้นี่ไม่ทิ้งบนเลยค่ะทุกคนดู สามสี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอันนี้จับคู่เข้าสามงวดติดนะคะ มางวดนี้แปดหนึ่งสองนี่เห็นไหมแปดกับสองอยู่ที่นี่ หรือไม่ถ้าหนึ่งขยับมาเป็นหลักร้อยนี่ก็เข้าแปดสองอีกนะคะงวดที่ผ่านมา เอาเอาไปพิจารณาดูนะคะแอดก็ให้ดูเป็นแนวทางเนาะ แอดให้ดูเป็นเพียงแนวทางนะคะอันนี้เป็นเลขไอ้หน้าคลิปก็จะเป็นเลขไอ้นี่เนาะอันนี้เป็นเลขที่แอดสรุปให้นะคะแอดก็แปลตรงๆตัวเลยนะคะเก้าสามเจ็ดสองนะคะก็ตัดออกมาค่ะแปลเยอะมันจะได้เยอะค่ะทุกคนเอาเท่านี้แหละ ใครเห็นยังไงก็เอาไปพิจารณากันดูค่ะเผื่อได้สามตัวตรงนะคะก็ถือว่าเลขเขาก็เข้าดีอยู่นะคะถึงจะไม่เป็นตัวจับคู่นะคะตัวตัวจับคู่หวยไทยได้สามงวดติดนี่สุดยอดนะคะ สูตรของแอดยังสองงวดแล้วก็หลุดนะคะตอนนี้ก็ยังจับคู่ไม่ได้เลยค่ะ เอารอดูละค่ะทั้งสูตรทั้งปฏิทินอันไหนจะแม่นกว่ากันเนาะแอดว่าแม่นกว่าสูตรก็ปฏิทินนี่แหละดูท่าแล้ว น่าจะมาถึงสองตัวเลยนะคะแอดว่า โอ้แต่แอดก็อยากให้เป็นเก้าสามเป็นเจ็ดสามอะไรอย่างนี้มากกว่า เก้าเจ็ดสามนี่ โอ้แอดขอสักครั้งเถอะขอให้โดนสักครั้งเถอะหวยไทยเจ็ดปีแล้วนะคะเจ็ดแปดปีนี่แหละเก้าเจ็ดสามไม่ออกบนเลยค่ะ หมายถึงว่าสามตัวนะคะไม่ใช่สองตัวคือโลภมากไงค่ะ สามตัวขอสักงวดเถอะโอ้เจ็ดแปดปีทุกคน ไม่ไม่ออกเลย ไม่มีเลยค่ะเก้าเจ็ดสามซื้อมายังไม่เคยถูกเลย มันออกเหรอออกแต่พวกเอ้ยแต่ว่าพวกหวยฮานอยอะไรอย่างเงี้ยออกดีค่ะแต่หวยไทยยังไม่เคยเลยค่ะ ยังไม่เคยได้สักบาทเลยเก้าเจ็ดสาม เจ็ดสามเก้าเจ็ดสามหก เอางวดนี้แหละมีสิทธิ์ งวดนี้มีสิทธิ์นะคะสามเจ็ดสองก็โอ้หวยสวยอยู่เก้าเก้าเจ็ดสองหกเจ็ดสองเนาะ แต่ว่าเลขเขาแอดยังไม่เคยเห็นเลขเขากลับหัวเลยนะคะ หกก็คือหกเลยค่ะ เก้าก็คือเก้าเลยเออดูสิก็ดูจากเลขที่เขาให้นะคะนี่เห็นไหมนี่ให้เก้านะคะ มันก็เก้าเลยนี่ให้หกก็หกเลยนี่ค่ะ เอออันนี้แอดก็เลยไม่กลับหัวนะคะแสดงว่าเลขวิ่งแอดมีสิทธิ์เข้านะคะเปอร์เซ็นต์สูงเลยนะคะเอ้าเห็นว่า เห็นว่าอย่างนี้แอดก็แม่นในเลขวิ่งเม็ดเดียวแอดใส่ไปแล้วนะคะใส่ตั้งแต่วันที่ทำแล้วนะคะแอดก็ กลัวค่ะ กลัวตัวเองเขวนะคะ ก็เลยทำเสร็จก็เลยใส่ไปเลยค่ะ เลขวิ่งนะคะเลขวิ่งนี่ไปก่อนพวกเลยค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะไม่รู้แหละ ถ้ามาก็เต็มๆค่ะถ้าไม่มาก็ได้นอนวัดละค่ะวิ่งเก้าเม็ดเดียวนี่ โอ้แต่คนไปหกเยอะเนาะแอดเห็นดังอยู่ได้หกนี่ เอาเอาไปพิจารณากันดูแล้วก็ดูตามแนวปฏิทินนะคะใครเห็นเป็นแบบไหนก็ จัดเลยค่ะเผื่อได้สามตัวตรงนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้มานขอให้เฮงขอให้ แตกนะคะสามตัวตรงพรุ่งนี้แล้วเราจะรวยสามสิบล้านสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ